ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชลดาออนศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อใหม่ค่ะ จบมาจากสาขา เทคโนโลยีการผลิตพืชคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ นี้นะคะก็คือก็คือเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่เที่ยงคืนเลยวันนี้ก็คือต้องตื่นไปแต่งหน้าแล้วก็คือแบบว่าอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าก็คือแบบว่ามีการเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยก็คือแบบว่ารีบตื่นอะค่ะ ระยะเวลาสี่ปีที่มหาลัยให้ใช่ไหมคะก็จะมีสังคมการอยู่กับเพื่อนค่ะแล้วก็การเรียนการสอนที่แบบไม่เคยได้เรียนแล้วก็จะมีแบบว่าเหมือนนิสัยใจคอของแต่ละครอบครัวค่ะเวลาเราได้เจอกันประทับใจในระยะเวลาที่เรียนใช่ไหมคะก็คือจะมีความประทับใจหลายอย่างอย่างก็คือแบบว่าการช่วยเหลือกันซึ่งสำหรับเพื่อนหรือว่าอาจารย์ที่คอยช่วยเหลือเราจนเราจบมาได้ยันตอนเนี้ยค่ะ ความภาคภูมิใจต่อมหาลัยนะคะก็จะมีมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจที่ได้เรียนมหาลัยนี้นะคะเพราะว่ามหาลัย ที่นครปฐมเนี่ยคือเป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยเลยแล้วก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าที่เนี่ยคือให้ความรู้และให้สังคมได้ดีด้วยค่ะ
พี่ชื่อพี่โต้นะครับมาจากอ่าจบจากคณะครุศาสตร์สาขาพละศึกษานะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเขตนะครับผมมาจากคณะครุศาสตร์ครับผมสาขาวิชาพละศึกษาเหมือนกันครับผม
ครับผมก็คือวันนี้ในความพร้อมของเราก็คือเราก็ตื่นแต่เช้าเนาะมันก็ต้องออกอ่าจากบ้านมาแต่เช้าเพื่อมาแต่งตัวที่อ่า ที่พักของเราที่เราจองไว้แล้วก็เอ่อมีแต่งหน้าทำผมหน่อยๆอย่างนี้ครับผม
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ รู้สึกว่าต้องตื่นเช้ามากๆ เพราะว่าเรากับเพื่อนก็นัดกันมาแบบต่างคนเนาะก็จบไปแล้วก็หลายปีเหมือนกันครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับผมที่วันนี้ทุกคนได้มารวมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่อยู่ในรั้วมหาลัยเนาะของพี่ก็จะมีเอ่อความสนุกของในความเป็นเฟชชี่ของเราอ่ะของเราจะเป็นเฟชชี่ปีหนึ่งปีสองแต่ว่าในช่วงที่ปีสามเราจะมีโควิดบ้างเราจะเข้ามอบ้างไม่เข้ามอบ้างมันก็จะมีความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยว่าพวกพี่ได้การเรียนเกี่ยวกับกีฬามาใช่ไหมพี่ทั้งสองคนก็จะมีความสุขทางด้านเอ่อในการฝึกซ้อมกีฬาเล่นกีฬาในมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบผูกพันกับสถานที่แห่งนี้มาก แล้วก็ เนื่องด้วยบุคลากรของเราเรื่องด้วยคณะครูอาจารย์ แล้วก็บรรดาเพื่อนๆเนี่ยก็ ให้ความรู้เราแล้วก็ให้การต้อนรับในการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในมหาลัยครับผมระยะเวลาการเรียนนะครับผมของเราเอกพละก็จะเรียนทั้งหมด ห้า ปีนะครับผมก็รู้สึกว่าเราเราตั้งใจที่เราจะมุ่งมาในคณะนี้ มาเรียนในสาขานี้เราก็ อยากที่จะ มีจุดมุ่งหมายที่จะเป็นครูนะครับผมก็ จะทำให้ได้เหมือนกันครับผมตอนนี้ก็กำลังสอบสอบกันอยู่
ครับแล้วก็สิ่งที่เราภูมิใจก็คืออ่าเป็นราชภัฏที่เราตั้งใจสอบเข้ามาแล้วก็อ่ามีผลงานไม่ว่าจะเป็นวิชาการด้านกีฬาหรือว่าต่างๆแล้วก็มหาลัยเราก็อยู่อันดับต้นๆของประเทศเนาะระดับของราชภัฏอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็สิ่งที่ภูมิใจก็คือทั้ง มหาลัยให้เราก็คือเป็นทั้งทุนนักกีฬาเนาะทั้งได้มีโอกาสได้ไปแสดงฝีมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นกีฬาราชภัฏกีฬา อ่ามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยครับผมก็ได้ไปแสดงอ่าฝีมือได้ไปพบเจอได้ประสบการณ์จากมหาลัยเราก็ภูมิใจตรงนี้ที่เราได้ออกไปในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับผม